อาทีละลูก ก่อนสิไปเบิ่งเลขธูปครับ ลุ้นเลขปิงปองก่อน เลขไข่เลขไข่
เลขแปดค่ะ
หมายเลข
หมายเลขแปด
แปดอ่าหมายเลขแปดครับตัวแรกหมายเลขแปด
แปดเนาะ ชัดบ่
ชัดอยู่
หอน ตัวที่สองเป็นตัวใด
สิเป็นแปดอย่างนะ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ วัดป่าปากโดมครับมื้อนี้บ่าวหน่องมา กับสาวแหม่มครับมื้อนี้สาวแหม่มเพิ่นสิมาขอโชคกับปู่ครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกหก ครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ สาวแหม่มเพิ่นบ่ได้มานานแล้วครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาเพิ่นก็เลยจะมาขอโชคครับผม เพื่อจะเอาไปฝาก เอ fc บ่าวหน่องทุกๆคนครับผม เบิ่งไว้ นะครับเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้ะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้หมดล่ะครับผม ส่วนตัวเลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเนาะครับเนาะสาธุสาธุขอบุญบารมีปู่พญานาค มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน แล้วไปเบิ่งนำกันครับแล้วไปไหว้ปู่นำกันเนาะครับเนาะสาธุสาธุ ไหว้ปู่นำกันแล้วก็มารับโชคไปนำกันนะครับงวดวันที่ สิบหก กันยาหกหกครับผมมื้อนี้คนก็หลายครับ มื้อนี้คนก็หลายเนาะเพราะว่าเป็นวันหยุดครับผมเป็นวันหยุดหลายมื้อเนาะครับเนาะคนก็มาไหว้ปู่มาสักการะปู่ย่า สาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ไหว้ปู่กับย่านำกันนะครับเนาะเพื่อจะได้รับโชคไปนำกันงวดวันที่ สิบหก กันยาหกหกครับผมสาวแหม่มเพิ่น อยากมาขอโชคกับปู่กับย่าครับ เพิ่นก็เคยได้รับโชคมา มายามใดก็ได้รับโชคยามนั้นครับ แล้วมาเบิ่งงวดนี้ครับผม YouTube YouTube ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวแหม่มจะพามาไหว้ ปู่กับย่าเนาะ อยู่วัดป่าปากโดมเนาะค่ะอำเภอพิบูลมังสาหารเนาะจังหวัดอุบลราชธานี
เราบ่ค่อย
งวด
กันหลายงวดแล้ว
นานละค่ะบ่ได้มาเนาะ
นานแล้วเนาะเพราะว่ามารอบนั้นก็ได้รับโชคเนาะ
งวดวันที่ สิบหก กันยา หกหก เนาะ ธูปดอกนี้บ่ว่าสิเป็นเลขตัวใดก็ขอให้ทุกคนถูกหวยปังๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ สาธุสาธุเดี๋ยวเราไปจุดธูปนำกัน เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปค่ะ เอ๊ะเอ๊ะปวดขา
ความสวยงามของปู่กับย่าครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกัน แล้วก็มาลุ้นโชคนำกันครับผม งวดวันที่ สิบหก กันยายน หกหก ตัวเลขสิเป็นตัวใดก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับ บุญบารมีปู่พญานาคมอบโชคให้ลูกหลาน สาธุสาธุคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินนะปู่เด้อผู้ใดเขาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันอธิษฐานไปรวมกันครับผม สาธุสาธุ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขธูปนำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาล้วงไหนำกันเด้อค่ะ FC ว่าสิได้ตัวใดเนาะล้วงสองสองลูกเนาะ
สองลูกก็ได้อาทิตย์ละลูก ก่อนสิไปเบิ่งเลขธูปครับ ลุ้นเลขปิงปองกัน เลขไข่เลขไข่
เลขแปดค่ะ
หมายเลข
หมายเลขแปด
แปดอ่าหมายเลขแปดครับตัวแรกหมายเลขแปด
แปดเนาะ ชัดบ่
ชัดอยู่
หอนตัวที่สองเป็นตัวใด
สิเป็นแปดอย่างเนาะ อ้าว
แปดเก้า
หมายเลขเก้าครับ
เลขสวยเนาะ
แปดเก้าเลขดังเลย
แปดเก้า
เลขดังเลยแปดเก้าแปดเก้าเก้าแปดนี่เลขดังเลยฝ่าวซื้อไว้
หมานหมานเนาะ
<laughs> ฝ่าวหาไว้มันสีอัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปนำกันต่อเนาะค่ะเนาะแปดเก้าเนาะค่ะ
ย้ำอีกนะ
แปดเก้าหมานหมานเนาะ
แปดเก้า นะแปดเก้าครับเลขปิงปอง
ไปเล่าก่อนเนาะ
นี่ครับบารมีปู
เอาแม่ปวดขา
งามงามเนาะ นี่ก็ปูงามแฮงบ่ได้มานาน
บูชบ่แม่นสิปีหนึ่งบ่
ประมาณนั่นแหละ ปีหนึ่งแต่ไปรอลุ้นเลขธูปนำกันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะเลขปิงปองสาวแหม่มจับได้แปดเก้า
เก้า
เลขงามครับฝากหาซื้อไว้เถอะครับเด้อบัญชีอัน อันแน่นอนล่ะครับเลขตัวนี้แปดเก้าเก้าแปดอันสูงวด
บ่บ่ต้องกลับ บ่ต้องแปลให้เพิ่นดอกเนาะให้เพิ่นไปกลับไปแปลเอาเอง
บ่ต้องแปลดอก แมนบ่ต้องกลับบ่ต้องแปล
จับได้แปดเก้าก็คือแปดเก้า
ถ้าปูเพิ่นสิให้ ถ้าปูเพิ่นสิให้เพิ่นสิให้เลย
แม่น
ตรงๆนะครับเนาะเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปอีกเทื่อนึงครับผมสาธุสาธุมาน้องเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนะครับเนาะไปเบิ่งแล้วว่าเลขธูปยังบ่ทันใหม่ครับผมเก็บบรรยากาศให้ดูครับผมสาธุสาธุวงไปนำกับไหว้พระไปนำอธิษฐานไปกับบ่าวหนองเด้อครับ
อธิษฐานที่ล่ะ
เด้อสาธุสาธุได้รับโชคไปนำกัน
เลขที่แปดตัวเดียวตัวนี้มาหมุน
ครับ มื้อนี้ผู้คนหลายครับผม มื้อนี้คนหลายบ่าวหน่องก็ มาขอโชคสาวแหม่มเพิ่นอยากมาครับเพิ่นอยากมาขอโชคเพื่อจะมาฝาก FC ครับผมบางคนก็เอาได้ไข่มา ถวายปู่ครับผม บางคนก็บนไข่เนาะอ้าวคันได้งวดท่านได้โชคงวดนี้เดี๋ยวมาถวายไข่นำกันครับผม สาธุสาธุเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับน่าจะใหม่หมดแล้วล่ะ เลขธูปงวดวันที่สิบหกกันยายนหกหกครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปตัวแรกสิเป็นตัวใด เลขธูป เลขธูปหัวขาดครับ เลขธูปหัวขาดเนาะ แต่ว่าคัน คันเบิ่งสิก็สิเป็นเลข น่าจะเลขสองครับแต่ว่าหัวเลขสองขาดแต่ว่าถ้ากลับหัว กลับหัวสิเป็นเลขเจ็ดเด้ กลับหัวลงสิเป็นเลขเจ็ด เอาจั่งซี้เนาะ เอาเห็นชัดเป็นตัวใดล่ะเอาชัดเป็นตัวใดก็เอาเป็นตัวนั้นเนาะครับเนาะ เอาชัดเป็นตัวใดก็เป็นตัวนั้นล่ะปู่เราให้จังซี่เนาะให้ให้จังซี่ก็เอาจังซี่ล่ะ
สี่บอก
บ่สี่แล้ว
สอง
จะเป็นเลขสองแหละแต่ว่าหัวขาด บ่มีเข่าโค้งเลขสองเลย เอาเป็นเลขเจ็ดเลย เบิ่งกลับหัวแมนเป็นเลขกลับหัวไปเลย ปริศนา เลขเลขปริศนา กลับหัวเอาเลยนะครับเนาะ นะครับเลขธูปตัวที่สองกำลังมาเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเพิ่นสิเบิ่งเห็นเอาเนาะ
แต่ว่า สิแปลเลขให้บ่ดับรอสิแปลเลขแต่เลขปิงปองนะครับเด้อเลขธูปให้ทุกคน ไปพิจารณาเอา
สี่กับเจ็ด
แล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าแหม่มเพิ่น ว่าเพิ่นสิมักตัวใดนะครับเนาะสาธุสาธุเอาไปเบิ่งให้เลขธูปใหม่ให้เบิดกันครับเดี๋ยวบ่าวหน่องจังสิมาสรุปให้อีกเทื่อนึงครับผมงวดวันที่สิบหกกันยายนหกหกครับผมสาธุสาธุ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับ ไปละ เลขธูป อ่า ชัดเจนครับผม เลขธูป เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลให้ทั้งสอง แปลทั้งเจ็ดนะครับเด้อ สองหนึ่งสามหรือสิเป็นเจ็ดหนึ่งสามก็ได้เอา ถ้ามองกลับหัวมันจะเป็นเลขเจ็ดชัดเจนแห้งครับผม ปู่ให้มาเป็นเลขปริศนาตัวแรกครับผม แต่เบิ่งแล้ว เลขสองแทบจะบ่ชัดเจนเลย เห็นชัดๆจะเป็นเลขเจ็ดนะครับเนาะ หรือสิเป็นเจ็ดหนึ่งสามบ่ บ่แน่นะครับเนาะ งวดนี้ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกันงวดวันที่สิบหกกันยาหกหกครับผม สามแหม่มจุดธูปขอโชคปู่พญานาควัดป่าปากโดม นานๆได้มาที่ครับผมแล้วก็ ช่วงที่บ่ได้มาก็คือ รถพังครับ รถพังเลยบ่ได้มา วันนี้ก็เลยพาอีหลาน้อยมาไหว้ปู่นำครับผมเลขปิงปองของเพิ่น แปดเก้า เลขปิงปองแปดเก้า เลขธูปเอาเป็นเจ็ดหนึ่งสามไปเลย ปู่ให้เป็นปริศนาแต่ว่า เพิ่นว่า ให้เอาชัดๆไปก็เป็นเจ็ดหนึ่งสามนะครับเนาะสาธุสาธุขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องมอบโชคให้ทุกคน ให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกันสุขุสุขคนนะครับเนาะ ปู่พญานาควัดป่าปากโดมครับผม จ้ะ ให้เห็นบุญบารมีปู่คักๆก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ